การบริหารจัดการอาคารผ่านภูมิทัศน์ผ่าน วัสดุที่ใช้คุณภาพก็เยี่ยมนะ สภาวะแวดล้อมภายในอาคารก็ผ่าน ส่วนเรื่องพลังงานกระจกเยอะอย่างนี้เนี่ยผ่านยากนะ ต้องเปิดแอร์หลายตัวแน่ๆเลย
ผ่านค่ะ
โอ้โหคุณกระจกพลังงานหรือกระจก2ชั้นเนี่ยยังยากเลย นี่ติดเยอะขนาดนี้เนี่ยต้องผลิตไฟฟ้าได้เองเลยมั้ง
ไม่ใช่แค่ผนังนะคะ หลังคากันสาดก็ช่วยผลิตพลังงานได้ด้วย
สเปคเป็น PV Glass แล้วมันต่างจากกระจกทั่วไปยังไงครับ
เพราะเป็นกระจกที่นำเทคโนโลยีเซลล์พลังงานแสงอาทิตย์มาไว้ในรูปแบบของแผ่น PV Glass ที่สามารถออกแบบรูปร่าง สี ขนาด ความหนา และความโปร่งแสงได้ตามความต้องการ ซึ่ง PV Glass สามารถแปลงแสงอาทิตย์ให้เป็นพลังงานไฟฟ้าเพื่อใช้ในงานอาคารได้ด้วย โดยสามารถผลิตไฟฟ้าได้ 87-148 วัตต์ต่อตารางเมตร มี 2 รูปแบบให้เลือกใช้งานคือ แคดเมียมเทลูไลต์ PV Glass ที่ใช้เซลล์พลังงานแสงอาทิตย์ชนิดแคดเมียมเทลูไลต์มาฉาบเป็นฟิล์มชั้นบางๆ ลงบนผิวกระจกลามิเนต 2 ชั้น มีความโปร่งแสงที่ 0% ถึง 40% ผลิตไฟฟ้าได้สูงสุด 145 วัตต์ต่อตารางเมตร ใช้งานเป็นผนังอาคาร โดยยังสามารถมองเห็นวิวด้านนอก และรับแสงจากธรรมชาติได้เหมือนกระจกทั่วไป ทำหน้าที่เป็นฉนวนห่อหุ้มอาคาร และลดการใช้พลังงานจากเครื่องปรับอากาศได้ด้วย ส่วนรูปแบบ Monocrystalline PV Glass เป็นการใช้เซลล์พลังงานแสงอาทิตย์ชนิด Monocrystalline มาประกบเป็นแผงกระจก temper 2 ชั้น สามารถผลิตไฟฟ้าได้สูงสุด 148 วัตต์ต่อตารางเมตร มีความโปร่งแสงที่ 20% ถึง 40% ใช้งานกับพื้นที่สกายไลท์หรือหลังคาที่จอดรถที่นอกจากจะช่วยบดบังแสงแดดได้แล้ว ยังช่วยผลิตพลังงานไฟฟ้าให้กับอาคารสำนักงาน ห้างสรรพสินค้า หรือบ้านพักอาศัยได้ด้วยนะ นอกจากความโดดเด่นสวยงามแล้ว ยังสามารถใช้คุณสมบัติของกระจกได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ สร้างพลังงานสะอาดให้กับอาคาร และส่งเสริมแนวคิดของอาคารที่ยั่งยืน ด้วยกระจกประหยัดพลังงาน PV Glass จาก FAMELINE